สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ เปย์ 40,000ไม่ผูกมัด เส้นทางรักโป๊ป ธนวรรธน์ เปย์ 40,000ไม่ผูกมัด เรียกได้ว่าเป็นพระเอกหนุ่มเจ้าเสน่ห์สำหรับพี่หมื่นโป๊ป ธนวรรธน์ที่มักจะเป็นข่าวกับสาวๆ ทั้งในและนอกวงการอยู่บ่อยครั้ง กระแสละครบุพเพสันนิวาสจบลง เสน่ห์ของพี่หมื่นโป๊ปก็ทะลวงจิตทะลวงใจสาวๆ เพิ่มยิ่งขึ้น ว่ากันว่าสเปคแฟนเก่าของโป๊ป ธนวรรธน์ที่เป็นข่าวซุบซิบ แต่ละคนดีกรีความน่ารักไม่ธรรมดา วันนี้เราจะมาเผยสองสาวที่เคยเป็นข่าวกุ๊กกิ๊กกับหนุ่มโป๊ป สาวจูน สตรอเบอรี่ชีสเค้กหรือธีรดี สาวสวยน่ารักพิธีกรรายการสตรอเบอรี่ชีสเค้กรุ่นที่ 4 มีข่าวแว่วว่าคบกับหนุ่มโป๊ปมายาวนานกว่า 2 ปี และเป็นการซุ่มคบเงียบ อีกทั้งสาวจูน สนิทสนมกับบรรดาเพื่อนๆ กลุ่มเดียวกันกับหนุ่มโป๊ป ในช่วงงานวันครบรอบช่อง 3 ครบรอบ 43 ปี สาวจูนยังไปแชะภาพกับบรรดาพระเอก จากละครสุภาพบุรุษจุฑาเทพ ในขณะที่ยังไม่ได้เปิดตัวว่าคบกัน เพราะครอบครัวขอไว้ เนื่องจากอายุตอนนั้นเพียง 17 ปี ส่วนความรักครั้งที่ 2 ยูมิน ทวิการ หรือยูมิน ทีนซุปเปอร์สตาร์ สำหรับสาวสไตล์เกาหลียูมิน แจ้งเกิดจากการประกวดเรียลิตี้ และเป็นนักแสดงนางแบบนิตยสารสาวยูมินเคยเปิดใจผ่านสื่อ ในตอนที่เธอไปออกงานอีเวนต์เกี่ยวกับประเด็นหนุ่มโป๊ปที่ลือกันหนาหูว่าคบกันอยู่ เธอเผยว่ารู้สึกยินดีที่เขาออกมายอมรับว่าคุยกับเราในตอนนั้น ส่วนความสัมพันธ์ชีวิตของคนเราไม่เหมือนกัน ถ้าจะคบกันเป็นแฟน เราก็อยากให้เขาดูแล แต่เขาแค่ยังอยู่ในขั้นเรียนรู้ศึกษาดูใจกัน และคนก็เข้าขาเขาเยอะแยะ เราก็ปล่อยให้เขาใช้ชีวิตของเขา จนตอนนี้หนุ่มโป๊ปก็ยังไม่ได้เปิดใจให้ใครคนไหน แม้กระทั่งนางเอกสาวคู่จิ้นอย่างเบลล่ารานี แต่กระนั้นเองพี่โป๊ปก็ได้ออกมาบอกว่ามองสาวเบลล่าเป็นเพียงน้องสาว ทั้งเจ้าตัวยังเจอดราม่าเรื่องผู้หญิงเรื่อยๆ แถมยังถูกแฉว่าเปย์หญิงเดือนละ 40,000 แต่ไม่ผูกมัด จนเป็นข่าวดังทั้งประเทศมาแล้ว หนุ่มโป๊ปออกมายอมรับแบบแมนๆว่า เขาก็คือคนปกติมีรักและเลิกเป็นธรรมดา ตอนนี้ขอใช้ชีวิตของตัวเองให้ดี หากมั่นใจในความรักกับสาวคนไหน หนุ่มโป๊ปพร้อมเปิดตัวแน่นอน ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจาก Social News Update ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ